ก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงที่ไม่มีคลิปจะลงนะครับ วันนี้ก็มาดูในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ เรามาดูในสมุดภาพสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวที่วันนี้จะมาแนะนำตัวแรกก็คือตัวมดนะครับ ซึ่งตัวมดเป็นตัวที่ เรียกว่าไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า skill มันเป็นยังไง แล้วก็ stat มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือตัวมดเนี่ย นะครับ stat ที่มัน เรียกว่าดีนะครับ stat ที่นำเลยนะครับ ก็คือตัว Def นะครับ รองลงมาก็คือ Lucky นะครับ หรือว่า Luck นะครับ ก็แอดชอบติดปากเป็น Lucky นะ จริงๆมันคือ Luck นะครับ คือความเสียหายคีเนาะ เน้น Def นะครับ อันแรก Def ป้องกันเนาะ แล้วก็ Luck ความเสียหายคี นะครับรองลงมาก็เป็นตัว Dex นะครับ ที่นับในส่วนของ stamina รองลงมาสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือ เอ ที เค นะครับ หรือว่าโจมตีเนาะ ความว่ามดตัวนี้มีความเด่นที่ความถึกนะครับ แล้วก็ค่าของความเสียหายคีนะรองลงมานะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะรองลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือเอาง่ายๆอันที่เน้นก็คือเน้นถึกนะครับ ต่อมาเรามาดู skill นะครับ skill ที่หนึ่งก็คือเป็นปาไปแล้วก็ไปกัดเนาะ อันนี้สร้างความเสียหาย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ damage นะครับ ก็ต่อมานะครับ skill ที่สองเนาะ ก็จะเป็น skill เหมือนคล้ายๆเป็นลูกบอลเนาะนะครับปาไปหาคู่ต่อสู้นะครับ จะเป็นการติดขี้แน่นอนเนาะ สร้างความเสียหายที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของตัว damage พื้นฐานนะครับ ก็ มีโอกาสขี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทีเนี้ยพอขี้เสร็จแล้วนะครับ เอฟเฟกต์ต่อมาก็คือได้เกราะเพิ่มขึ้น สามร้อย หน่วยนะครับ ทั้งหมด สอง รอบนะครับ หมายความว่ารอบที่ปาไปก็ได้แล้ว แล้วก็อีกหนึ่งรอบนะครับ เอาง่ายๆเกราะเพิ่มขึ้น สามร้อย แบบฟรีๆเลยนะครับ อันนี้คือ skill มดครับ ต่อมานะครับเป็น skill โล่นะครับที่สามเนาะ อันนี้เป็นกดโล่นะครับ แล้วก็ จะได้รับเหมือนโล่ป้องกันอ่ะหนึ่งร้อยหน่วยนะครับ บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ เรียกว่าไงของเวลาที่เราโดนโจมตีนะครับ ก็คือลด damage นั่นแหละนะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าโดนโจมตี เออเรียกว่าสองครั้งอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าสามครั้งขึ้นไปเนี่ย จะได้แบบลด ค่าเนี้ยเวลา ศัตรูตีมานะมันจะเบาลงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอาง่ายๆถ้าโจมตีสามครั้งอะไรเงี้ย เราก็จะได้ลดความเสียหายลงอีกนะครับ ต่อมานะครับเป็น skill ตัวนี้เป็นเกราะสะท้อนนะครับ ตัวนี้เกราะสะท้อนก็คือสะท้อน damage แบบจังๆเลยนะครับ หมายความว่าสมมติศัตรูโจมตีมาที่ หนึ่งหมื่น นะครับ อันนี้จะสะท้อนกลับไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าศัตรูจะโดนสะท้อนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ ศัตรูโจมตีมานะครับ ก็คือมันอยู่ได้ทั้งหมดสองรอบนะครับ skill ตัวนี้เด็ดมากนะครับ โจมตีมาเท่าไหร่สะท้อนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงแม้จะยิงกระจายนะครับ ก็จะโดนทุกลูกนะครับ อันนี้เป็นเกราะสะท้อนเนาะ เรานี่สามารถไปดูที่ตัวมดฮีโร่ได้นะครับ เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นเวลายิงนะครับ อย่ากดเจอ skill เนี่ยอย่ากดยิงกระจายนะครับ ไม่งั้นจะโดน damage สะท้อนรัวๆนะครับ แต่หลักๆก็คือยังไงก็สะท้อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเรายิงแรงก็ โดนสะท้อนกลับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งอ่ะ เอาง่ายๆ ครึ่งหนึ่งเลยครับ ฉะนั้นเจอ skill นี้ก็ระวังให้ดีนะครับ ต่อมานะครับ skill ที่เป็น skill ติดตัวบ้างนะครับ skill ติดตัวคือ skill ที่ไม่ต้องใช้ stamina ของสัตว์เลี้ยงนะครับ หมายความว่าคุณใส่ไปแล้วเอฟเฟกต์ติดชัวร์ๆนะครับ ก็คือยังไงก็ติดนะครับ ติดตัวเลยนะครับ ไม่ต้องกด skill อะไรนะครับ ก็คือสมมุติถ้าเอฟเฟกต์มันติดก็คือ ผลมันก็ได้แค่นั้นเองนะครับ อันนี้เพิ่มที่ Armor แล้วก็ Def นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าสมมติ Def คุณอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ก็จะได้ไปอีก ห้าร้อย นะครับ ฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็ ตัว Armor เนาะ สมมติ Armor พันหนึ่งก็ได้ไปอีก หนึ่งร้อย นะครับ ต่อมา skill ถัดไปนะครับ ก็เป็น skill เกราะสะท้อนนะครับ ตัวนี้เป็นเกราะสะท้อนติดตัวนะครับ หมายความว่าเวลาถูกโจมตีนะครับ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สะท้อน damage เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดปัจจุบันนะครับ หมายความว่าสมมติเลือดคุณปัจจุบันเนี่ย คุณมีเลือดอยู่ หนึ่งหมื่น นะครับ ศัตรูโจมตีมาเนาะ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอกาสตัวเนี้ยติดนะครับ ศัตรูก็จะโดนสะท้อนไป ห้าร้อย นะครับ อันนี้คือ เกราะสะท้อนติดตัวนะครับ ที่เรียกว่าควรใส่นะครับ ก็ให้เลือกเอานะว่าใครอยากจะได้ความถึก หรืออยากจะได้เกราะสะท้อนนะครับ ส่วนใหญ่แอด แอดจะใช้เกราะสะท้อนนะ นะครับ ต่อมานะครับ โล่ที่แบบ เป็นโล่ที่แบบว่าทีเด็ดของมดนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ อันนี้คือโล่อมตะนะครับ ผมเรียกมันว่าโล่อมตะนะครับ ตัวนี้คือเวลากดแล้วนะครับ ก็คือจะไม่ ไม่รับ ไม่ได้โดนยังไง ไม่โดน damage อะไรใดๆเลยนะครับ หมายความว่าตัวนี้จะเป็นอมตะนะครับ ในหนึ่ง turn เนาะ แล้วก็มันสามารถเพิ่มเลือดให้เราได้ด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห สมมุติเราเลือดหมื่นหนึ่งนะครับ ก็เพิ่มมา หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ นะครับ ตาม เอช พี นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ใช้ได้เฉพาะ พี วี พี เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวอันนี้อีกนะ เกราะสะท้อนเมื่อกี้ก็ลืมบอกนะครับ มันใช้ได้เฉพาะ พี วี พี เท่านั้นนะ หรือว่าแข่งขันอะไรเงี้ย ลีกอะไรเงี้ยครับ เท่านั้นนะครับ ลงดันจะใช้ไม่ได้นะครับ skill นี้กับ skill โล่แดงนะครับ ลงดันใช้ไม่ได้เนาะ skill สุดท้ายนะครับ เป็น skill ที่เรียกว่าติดตัวเช่นกัน ก็คือ เวลาโดนโจมตีนะครับ ก็จะเพิ่ม stamina ของที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เพิ่มมาหนึ่งหน่วยเนาะ ถูกโจมตีกี่ครั้งก็เพิ่มไปหนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วยอะไรเงี้ยครับ ถูกโจมตีสามครั้งก็เพิ่มสามหน่วยอะไรเงี้ยครับ อันนี้เป็น skill ของมดนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนั้น skill ของมดนะครับ เป็น skill ที่แอดว่ามันทีเด็ดมากนะครับ มันสามารถ ปราบเจ้าตัวไก่นะครับ หมายถึงว่าสัตว์เลี้ยงไก่เนาะ สามารถปราบสัตว์เลี้ยงไก่ได้นะครับ แล้วก็ ตัวของ กูรูนะครับแอดว่าสามารถปักสองตัวนี้ได้ เนาะเพราะว่าเวลาโดนยิงนะครับ ปกติเวลาโจมตีแรงๆเนาะเวลาโจมตีแรงๆเนี่ยเวลาโดนเกาะนะครับมันก็จะลดเอฟเฟกต์ลงนะครับ ง่ายๆก็คือความเสียหายมันจะลดลงแล้วก็มันสามารถสะท้อนได้นะสะท้อนได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ ยังสามารถมีโล่อมตะนะครับเวลาโดนโจมตีก็ ง่ายๆไม่โดน damage นะครับแล้วก็อยู่ๆก็เพิ่มเลือดมาอีกเนาะ นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น skill ติดตัวนะครับอันนี้ ใครเจอพาวกระจายเนี่ยคือพกตัวนี้ไปนี่คือสุดยอดนะครับสามารถช่วยเราได้เยอะมากๆเพราะว่ามันโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะติดบ่อยมากนะครับแล้วศัตรูก็จะถูกแบบว่าสะท้อนรัวๆนะครับ อันนี้เหมือนกันตัวเนี้ยคือสมมุติว่าถ้าเจอกระจายใส่ตัวนี้นะครับถ้าเจอพาวเดียวใส่ตัวนี้ถ้าเวลาเขาพาวมาโดนเรา ห้าพัน นะครับเขาจะโดน damage สะท้อนกลับไปที่ สองพันห้าร้อย นะนะครับสมมุติถ้าสองครั้งก็ ห้าพัน ห้าพัน นะครับ เขาก็จะโดนสะท้อนไป สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เช่นกันนะครับอันนี้คือ trick เนาะที่เอามาใช้นะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของมดแดงบ้างนะครับมดแดงเนี่ยเป็นมดที่เท่มากมดแดงเนี่ยเท่สุดๆครับตั้งแต่เห็นมานะ มดแดงเนี่ยคือ stat นะครับมันจะเพิ่มขึ้นมาเนาะคือ stat อะอิงตามมดฟ้านะครับแต่ว่าเพิ่ม stat ขึ้นมาแอดชอบเรียกมันว่า ห้าจุดห้า ดาว ห้าจุดห้า ดาวนะครับคือสัตว์เลี้ยงที่แบบว่า ห้า ดาวแหละแต่ว่าเพิ่มมานิดนึงนะครับเพราะว่า stat มันเพิ่มมาเนาะ นะครับเพิ่มมาเยอะกว่าด้วยนะครับตัวนี้เนาะก็จะเป็น def นะครับ เป็นตัว รักนะแล้วก็ DEX แล้วก็ เอ ที เค แล้วก็เลือดนะครับจะเพิ่มมาอย่างละ นิดหน่อยนะครับไม่มากแต่ก็คือ เยอะกว่านะครับ ก็คือดีกว่านั่นแหละง่ายๆเป็นสัตว์เลี้ยงนับเป็น ห้าจุดห้า ดาวได้เลยนะครับ ก็พวก skill เนาะก็จะมีการแบบว่าอัปเดตเพิ่มมานิดหน่อยนะครับก็คือเพิ่มหน่วยต่างๆมาอย่างเงี้ยอย่างตัวสีฟ้า ตัวลูกบอลที่ปาไปนะครับมัน ติดที่หนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากันนะครับแต่ว่าตอนเพิ่มเกราะอันนั้นสามร้อยหน่วยตัวเนี้ยเป็นสามร้อยยี่สิบหน่วยนะครับ อันนี้เหมือนกันอ่ะเกราะอันนั้นนะครับลด damage หนึ่งร้อยเนาะอันนี้เพิ่มไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอ่ะต่อมานะครับอันนี้เกราะสะท้อนเนาะเมื่อกี้เกราะสะท้อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้สะท้อนเยอะกว่าครับ เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมา skill เกราะนะครับ เพิ่มเป็นสิบสองเนาะจากสิบเป็นสิบสองนะครับ อ่ะเกราะสะท้อนเพิ่มจาก เมื่อกี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสยี่สิบอันนี้เป็นยี่สิบห้าเนาะ ต่อมานะครับ เป็นเกราะอมตะนะครับโล่อมตะโอ้เมื่อกี้เพิ่มสิบห้านี้เพิ่มเป็นสิบแปดนะครับ อ่า skill สุดท้ายอ่ะ skill สุดท้ายเหมือนกันนะครับ หมายความว่า skill เนี่ยเหมือนกันเลยแต่เพิ่มหน่วยนะครับของ skill มา เนาะเป็นการป้องกันที่เยอะขึ้นแล้วก็เพิ่มเลือดเยอะขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงตัวแรกที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแอดจะทำคลิปตัวอื่นๆบ้างนะครับ แล้วก็จะมีการเล่นให้ดูด้วยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆคอมโบเนาะแต่ว่าคลิปนี้ลงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ